สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ค่ะขณะนี้เช้านี้นะคะ เราก็เดินไปด้านหน้า พ่อปู่ปริจิตรเราไปหา พี่ยาย่าและไปหายายแคท นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยาย่าสวัสดีค่ะ เห็นพี่นั่งไลฟ์สดเลยไหมคะ
นะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์ แก่พี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา นะครับด้วยทางกองทุนนะครับเพิ่นในมื้อนี้นะครับเพิ่นที่ส่ง นะครับส่งเงินกองทุน นะครับสำหรับสมาชิกนะครับกองทุนนะครับผู้ มีความประสงค์นะครับที่จะส่ง รัฐที่1ถึงรัฐที่3นะครับเฉพาะ ดอกเบี้ยนะครับ กับผู้ที่จะส่งนะครับก็ให้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน3แผ่น สำเนาทะเบียนบ้าน3แผ่น แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝาก นะครับของเจ้าของ ทางกรรมการได้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขณะนี้ก็ เวลาก็เริ่มสายนะคะ ยูทูบเบอร์แต่ละคนนะคะ ก็ออกมาไลฟ์สดกันนะคะยามเช้าๆเพราะว่ามันอากาศมันเย็นนะคะ อากาศเย็นนะในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ดูวิวสวยๆไปก่อนนะคะ
ต่อไปนะครับก็คือ นี่จะตรงกับวันที่1นะครับในอีกบ่กี่มื้อ มีการเลือกตั้ง ท้องถิ่น นะครับ เลือกตั้ง สมาชิก เทศบาล นะครับพร้อมกับนายก เทศบาล ตำบลของเรา ก็วันที่ 18 นะครับ 18 มีนาคม สถานที่เลือกตั้งนะครับก็พอดีนะครับผมก็ได้แจ้งนะครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับจากโรงเรียน นะครับมาเป็นที่วัดนะครับ ที่วัดบ้านกกอกของเรานะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกให้ใช้แน่นะครับ
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากผู้ใหญ่บ้านนะคะ
กับผู้สูงอายุ นะครับที่ไปมาบ่คล่อง นะครับสองก็
ก็จะเลือกตั้งไหนใช่ไหมพี่ธนวัฒน์ใช่ไหม
ห้องน้ำห้องท่า
รู้ไหมว่าเลือกตั้งวันไหน
ครับตามปกติ
28
นะครับจากที่โรงเรียน
28 มีนาใช่ไหม
นักเรียนนะครับไปเรียนร่วมที่โรงเรียนกกตูมนะครับก็ปล่อย เป็นโรงเรียนที่ รกร้างว่างเปล่ามานานนะครับ ความสะดวกก็บ่มีนะครับ สำหรับผมนะครับก็มีเรื่องที่จะแจ้งประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับสวรรค์ของเรา
มาเมื่อกี้นี่แหละ เมื่อคืนไลฟ์สดกันลืมขาตั้งกล้องไว้ข้างนอก
ไม่ได้ออกมาเลยวันนี้
ลืมขาตั้งกล้องไว้
ไม่ได้ออกมาหาเลยเลิกอาบน้ำเร็วๆเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้สวัสดีค่ะพี่มานาสวัสดีค่ะ อันนี้แอดมานาเดินผ่านหน้ากล้องเราแล้วนะคะ
ไปดูไก่ป่ามาเมื่อกี้
ไปอยู่ตรงไหนนะ
เอ้ามันอยู่บนยอดไม้
ไก่ป่าเหรอ
เขาบอกว่าที่ป่า
เหรอ ตรงไหนตรงโน้นนั่นเหรอพี่
ลงมาจากเขา
อ๋อ
น่าจะมีไก่บ้าน
โอ้ค่ะพี่มานาเห็นไก่ป่านะคะ ตอนเช้าๆก็จะมีพวกสัตว์ป่านะคะ เดินออกมา ด้านนอก เนี่ยค่ะ อันนี้ด้านนี้ที่เรามองก็คือภูหลวงนะคะ ที่เราเห็นนี่ภูหลวงค่ะ นะคะเช้าๆอากาศสดใสนะคะ มองไปที่องค์พระก็สว่างไสวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ